แค่อุปนิสัยใจคอแค่นั้นก็พอ เป็นอย่างนั้นจริงๆ เออ อ๋อ เศษไม้เศษขยะเพียบเลยเหรอ เออ แห้งก่อน ก็รอให้น้ำแห้งแล้วเคลียร์ เคลียร์เศษไม้เศษขยะออกไปนะครับ เออ ไม่ออกมาด่ามั่ง ไม่ด่าเลยนะ <laughs> เออ แต่ของลุงนี่ว่าเลยนะ ของลุงเนี่ย ลุงยกนิ้วสองนิ้วเนี่ย ชูสองนิ้วเนี่ย เขาบอกว่าหาว่า หาว่าอะไรนะ เอ่อ ไม่ให้ความเคารพนะ ไปดูดูหมิ่น อ่า หาว่าไปดูหมิ่น ดูหมิ่นศาลไดฟง แอดก็งงว่ามันดูหมิ่นตรงไหนวะ <laughs> เออ คนเรา คนเราเนี่ยนะ คนเราเขาไม่เด่นไม่ดังอ่ะ มันเขาก็คิดเป็นเรื่องในสิ่งที่ผิดหมดอ่ะ เออ แต่พอคนดัง คนเด่น คนดังที่เขาทำเนี่ย ไม่เห็นมีใครออกมาชี้แจงเลยว่าสัญลักษณ์นี้มันแปลความหมายว่ายังไง อะ ไม่เห็นออกมาแปลความหมายให้มันผิดๆเลย เออ เห็นไหม ก็นี่ก็ดูเห็นเห็นแล้วว่าศักดินาน่ะมันต่างกันแค่ไหน ถูกไหม ศักดินาต่างกันแค่ไหน เราก็ต้องมาดูกันตรงนี้แหละ เออ มันชัดเจนนะ นักบินซ่อมรบ พร้อมกันเสียดายถ่ายรูปไม่ทันเหรอ เสียงดังเต็มท้องฟ้าเหรอ ซ้อมรบ ขึ้นหกลำเลยเหรอ เอ่อ เตรียมพร้อมที่จะถล่มไอ้นี่หรือเปล่านะครับ อ่า เขมรหรือเปล่า เอ่อ จัดการเลย แอดพูดได้เลยว่า คือถ้าเราไม่ทำรั้วเนี่ยก็ไม่ได้หรอก ทำรั้วเลย ไม่ต้องสนใจใครนั่นแหละ ทำรั้วให้เหลือแต่ ให้เหลือแต่ประตูเท่านั้นแหละ ขึ้นได้เข้าได้แต่ทางประตู คือเซฟได้ทุกอย่างเนี่ย ถ้าทำรั้วเนี่ยนะครับ ทำรั้ว อ่า ชายแดนเนี่ย มันป้องกันได้หลายอย่าง เอ่อ ความปลอดภัยของทหารละ แล้วก็ปลอดภัยของชาวบ้าน ถูกไหม เออ ทำปลอดภัยของทหารของชาวบ้าน แล้วก็ไม่มีสิทธิ์บุกรุกได้เลย คือทำไปเลย ยึกยักคราวนี้ก็เล่นเลย ไม่ต้องไปรอแล้วนะ ไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนไอ้นี่แล้วนะ เปลี่ยนผู้นำแล้ว เปลี่ยนรัฐบาลแล้วอะ เออ หวังว่าคงจะไม่มีใครมาข้องเกี่ยวกับมันอีก ก็ว่ากันตรงนั้นนะครับ จัดการได้เลย คือ อันไหนที่เราจะยึด เรายึดเลย ไม่ต้องไปกลัวเลยล่ะ ใส่ได้เลย เออ ไม่มีใครคุ้มแล้ว อืม ใช่ครับผมทำเหมือนกำแพงนั่นแหละเอาให้มันหนักๆไปเลยคือค่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่ไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรไงไม่เสร็จยุคนี้ก็ทำไปเรื่อยๆแต่เราต้องไม่ให้เขาเข้ามาอีกแล้ว พูดกันตรงๆอย่าว่าแต่ไปช่วยเหลืออะไรเลยมันไม่เคยสำนึกอะไรสักอย่างนึง นะ ไม่เคยไม่เคยสำนึกไม่เคย ถึงบุญคุณคิดถึงบุญคุณเลย อุตส่าห์ให้เรียนให้ฟรีให้ทุกอย่าง เออแล้วผลที่เราได้รับคืออะไรความเจ็บช้ำน้ำใจทั้งนั้นเลย เออมีแต่ไปค่อนแขะไปแซะนะครับไปว่าไปตำหนิ เออเขาบอกว่าสถาบันเขาสถาบันเราเนี่ยโอ้โหเขา เขาทิ้งใบประกาศเนี่ยเขาทิ้งไปนานแล้วเขาว่า ทิ้งโถส้วมไปนานแล้วเขาพูดโอ้โหพูดแล้วมันเจ็บช้ำน้ำใจมากเลย เอฟ ซี แต่พูดแบบเนี้ย เออให้เรียนฟรีให้ทุนการศึกษานู่นนี่แล้วมาพูดแบบนี้ แล้วก็กลับไปเป็นทหารแล้วกลับมายิงทหารไทยเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดู มันจะใช้ได้ไหมล่ะ คือพูดง่ายๆว่าอย่าไปทำดีกับมันเลยเอาง่ายๆดีกว่ามีถ้าทำอะไรก็ทำไปเถอะ เออเอาให้มันเด็ดขาดไป อย่าให้มันมีแบบนี้ขึ้นมาอีกเห็นไหมล่ะ เออตอนนั้นเราอ่อนแอมากแอดว่าไม่รู้เพราะอะไรมันถึงอ่อนแอได้ขนาดนั้น เออให้เขาบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ แล้วก็มาปลูกสร้างมาสร้างบ้านสร้างที่อยู่กันออกลูกออกหลานกัน คราวนี้เขาอยู่มาเป็นสิบสิบปีนะจะไล่เขาออกไปมันก็ยากไง เออมันยากเราปล่อยปละละเลยมันนานเกินไป นี่คือปัญหาของเราเลยล่ะเราต้องแก้เลยตรงนี้นะครับอย่าให้มัน อย่าให้มันมาอีกเลย เออทำได้ก็คือปิดเลย เออ มันต้องอย่างนั้นนะครับ ทำให้มันแน่นหนาเลยทำให้มันถาวรไปเลยแล้วมันจะสบายลูกหลานเรามาแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยเห็นไหมล่ะแล้วก็คอยปกปักรักษา อ่า เขตกำแพงของเราแค่นั้นเอง อ่าใส่กล้องวงจรปิดใส่นู่นใส่นี่เข้าไปทำให้มันดีอ่ะ เออแล้วก็ตรวจสอบดูได้กลางวันกลางคืนก็ดูได้ตลอด มีปัญหาก็เข้าตามจุดเลยมีถนนข้างๆด้วย เออนะ แล้วก็มีป้อมยามมีทหารก็ติดชายแดนมันก็ว่ากันไป เออล้ำเข้ามาก็จัดได้เลยคือไม่ต้องไปสนใจเลยล่ะ เออมันต้องอย่างนั้นนะ ล้ำเข้ามาไม่ต้องไปไต่สวนไม่ต้องสืบอะไรทั้งสิ้นจัดการได้เลย ป้องกันการลักลอบเข้าเมืองด้วย ป้องกันลักลอบเข้าแบบผิดกฎหมายหรือออกไปแบบผิดกฎหมาย เออมันป้องกันได้หลายอย่างนะครับหลายอย่างดีมากๆอ่ะ มันแก้ไขปัญหาหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่ามันจะเอาระเบิดมาวางหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่มันก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกำแพงเป็นรั้วอยู่แล้วถูกไหม เนี่ยมันดีมากอ่ะ เออค่อยๆทำไป ไม่พอก็ เรี่ยไรนะเรี่ยไรประชาชนเขายังช่วยนะเรื่องเนี้ย เออยังไงเขาก็ช่วย แอดว่าประชาชนเขาไม่ไอ้นั่นแหละคนละ ห้าสิบบาทคนละร้อยเนี่ย มันพอเพียงอยู่แล้วล่ะการสร้างเนี่ย ใช่ครับผมนั่นนั่นแหละนะครับ เออ เขาจะยากจนเขาจะลำบากมันก็เรื่องของเขาถูกไหมมันประเทศเขาไงเราจะไปใจอ่อนไปรับเข้ามาไปดูแลเขาก็บอกเห็นแก่มนุษยธรรมถามหน่อยแล้วเขาเข้ามาเนี่ย มันไม่ออกไปแล้วนะ เออมันฝังรากแล้วมันก็โมเมเลยเห็นไหมล่ะเออมันทึกทักเอาเลยอ่ะ เออแล้วมันก็ แสดงตัวการถอยนะครับ แสดงตัวอหังกาเลยเห็นไหม มันใช่ที่ไหนล่ะ เอฟ ซี ยึดตรงไหนอยากจะได้ยึดมาเลยไอ้เขาพระวิหารก็เอาคืนให้หมดเลย เกาะกงเกาะอะไรนะเอาคืนเลย มันของไทยทั้งนั้นน่ะ เออได้ไปด้วยด้วยไม่ชอบกฎหมายทั้งนั้นเห็นไหมล่ะ เขาเขาเขาโดนปืนจี้หัวอยู่เขาถึงให้ไง ถ้าไม่มีปืนจี้หัวเขาจะให้ทำไมถามหน่อยเนี่ยอืม ใช่ มันต้องทำอ่ะถ้าไม่ไม่ทำเนี่ยถ้าไม่ทำรุ่นนี้นะมันก็ไม่รู้จะไปทำตอนไหนนะนี่เรามีเราได้โอกาสแล้วที่จะต้องทำคือสะสางให้มันเสร็จสัตว์ไปเลยภายในครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ยจำจัดให้มันหมดเลยอันไหนที่มันไม่ถูกต้องเราก็เคลียร์ให้มันถูกต้องไปเลย อย่าไปคุย เขมรเนี่ยมันคุยไม่รู้เรื่องอย่าไปคุยกับมัน เออคุยไม่มีประโยชน์ อันที่ผ่านมามีประโยชน์ไหมที่คุยไม่มี เออมันมันฟังเราไหมไม่ไม่ฟังเลย แล้วมันก็ไม่ทำตามด้วย แล้วเราจะไปคุยกับมันทำไมอ่ะ ไม่รู้ว่าสร้าง อ่าอะไรล่ะ เอ็ม โอ ยู หรือสร้างอะไรมันแล้วแต่น่ะมันถามว่า ทำอะไรได้ไหมมันก็ คือพูดง่ายว่ามันก็หัก ทุกไอ้นี่แหละทุกอ่าทุกสัญญา มันเคยทำตามตามสัญญาไหม ไม่เคยทำสักอย่างหนึ่งกี่ข้อกี่ข้อมันก็ไม่เอาไม่ทำ แล้วคิดว่า จะไปสงสารมันทำไม เออ ปิดชายแดนไปก็จบแล้ว ไม่คบค้าสมาคมถามว่าเราจะตายไหมเราถามแค่นี้เออไม่มีเขมรเราจะตายไหม ที่เราคบกับมันมาเนี่ยถามว่าเราได้อะไรจากมันบ้าง ไม่มีมีแต่เสียมีแต่ช่วยเหลือมัน เออก็เสียอย่างเดียวก็คือขาดดุลการค้ากับมันแค่นั้นเองคือเราไม่ได้ค้าขายกับมันก็ เสียตรงนี้ไปก็แค่นั้น แต่ที่มันทำให้เราเสียเนี่ยเยอะกว่านั้นอีกเยอะมาก เสียทั้งใจเสียทั้งน้ำใจเสียกำลังใจเสียความรู้สึกเสียหมดเลยเสียทุกอย่าง แล้วเราจะไปปล่อยให้มันมาทำกับเราให้มันอยู่เหนืออำนาจเลยเหรอ มันบอกรัฐบาลเนี่ยมันสามารถสั่งได้ด้วยซ้ำไปเห็นไหม มันคุมกระทั่งรัฐบาลเราล่ะเขาคิดดูง่ายๆดีกว่ามันคุมกระทั่งอ่าสสเราเพราะอะไร ก็ไปพึ่งพาอาศัยมันมันก็คุมได้หมดสิ เออไปพึ่งมันอ่ะ เออติดหนี้บุญคุณมันไปแล้วอ่ะ เออจะไปจะไปทำอะไรรุนแรงมันก็ไม่ได้เห็นไหมล่ะ ไม่เห็นมีตอนที่เกิดเหตุไหม มี มีคนใครบ้างมีหน้าไหนบ้างที่ออกมาเสนอหน้าออกมาด่าเขมรไหมไม่มีเงียบกริบเลย เอฟ ซี มี action ที่สุดก็คือทหารนี่แหละ action ที่สุดแล้ว เออ เห็นไหม แต่รัฐบาลเงียบ ไม่มีพูดไม่มีอะไรก็มีทำตามหน่อมแนม เออเวลาเขาทำอะไรเขาก็แซงหน้าไปทุกครั้ง ทำอะไรไม่ว่าจะร้องเรียนนู่นนั่นเขาทำทุกเม็ดเลย เออทำทุกอย่างเงียบ ไอ้ของเรานี่ตามหลังเขาอย่างเดียวเลย โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ตาล้าหลังแล้วไม่รู้จะ มันล้าหลังเกินไปอ่ะบุญไม่ทันเกม ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เจริญนะแต่เขาทันเกมเรื่องเรื่องนี้มาก เออเสนอก่อนแซงหน้าไปทุกครั้ง เราเห็นแล้วยังโอ้โหทำไมมันหน่อมแนมอย่างวะ เออเราเห็นยังทนไม่ไหวนะ <laughs> เออ เราเป็นประชาชนยังทนไม่ไหวเนาะเออแล้วคนอื่นก็จะทนยังไง เออรอคำสั่งไม่ต้องรอรอไปเถอะรอไปเถอะคำสั่งอะคำสั่งไม่มา ดึงนู่นนี่นั่นพอเวลาจะทำ เอ่อเราจะทำไอ้ก่อนก็ไม่ได้อีกหาว่าละข้ามขั้นตอนหาว่าไม่ไม่ดูหน้าตา เอ่อมีรัฐบาลอยู่ก็สั่งมาได้นู่นนี่นั่นจะสั่งอะไรมันสั่งมันก็ช้าไง จะทำอะไรมันต้องมีขั้นตอนไง เออเห็นไหม มีขั้นตอนมีทุกอย่างข้ามขั้นตอนก็ไม่ได้อีกผิดอีก เออแต่เวลาเราจะทำเองเนี่ยมันไวกว่าถูกไหมล่ะเออเราจะสั่งเราจะอยากทำอะไรเนี่ยแล้วก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยวให้ภาคเอกชนนะรับบริจาคหน่อยแล้วก็ หาซื้อของมาให้เห็นไหมมันเร็วมากซื้อ สั่งวันนี้พรุ่งนี้มาแล้วเออเร็วมากเลย ประชาชนนี่ช่วยกันคนละไม้ละมือเนี่ยมันก็จบทุกอย่างมันจบหมดเลย ดีกว่าด้วย เออโปร่งใสด้วย ได้เงินมาก็ซื้อของบางทีของก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อด้วย อ่าห้างร้านหุ้นส่วนยกให้เอาเอามาเลย เออ ใช่ประชาชนนี่รักชาติที่สุดแล้วว่าเพราะว่าคนไทยอ่ะเนาะ เอออยู่ในประเทศไทย ถ้าไม่ช่วยเหลือกันในยามนี้ไม่รู้จะช่วยเหลือกันตรงไหนแล้วล่ะ เออ เขาก็ช่วยเหลือกันไอ้เสมอทำกำแพงเนี่ยแอดว่าไม่มันไม่เหลือบาปความแรงหรอกบอกขอให้บอกว่าทำเถอะ คำว่าทำเลยก็ จัดการได้เลยพร้อมเสมอ เออยึกยักมาก็จัดได้เลยถ้ามันยึกยักมา ขอบคุณมากครับผมนะ เฉยๆล่ะคลิปนี้ <laughs> เออมันมันจำเป็นต้องคุยมันจำเป็นต้องพูดถ้าเรื่องพวกนี้นะมันต้องพูดเพราะอะไรล่ะ เราก็ต้องกระตุ้นให้เห็นแล้วว่าอย่าเฉย เอ่อเรื่องชายแดนเนี่ยอย่าไปเฉยแล้วก็ เอ่อเขาทำตอนนี้เขาทำได้ก็ทำไปเลยเอ่อไอ้รั้วเนี่ยสำคัญที่สุดเลยแอดว่าอย่างอื่นยังไม่เท่าไหร่เท่ากับรั้วนะ <coughs> รั้วนี่มันถาวรถ้ามันทำได้เนี่ย มันสามารถจะกั้นได้ทุกอย่างทำไมเขมรถึงไม่ชอบอ่ะมันไม่ชอบสิมันจะลักลอบเข้ามาไม่ได้ไง <laughs> ไม่เห็นจะไม่เห็นจะต้องมีปัญหาอะไรไม่เห็นจะต้อง ไอ้นั่นเลยสงสัยเลย ว่าทำไมมันถึงไม่อยากให้ทำ ก็มันข้ามมาแบบฟรีๆไม่ได้ไง เออมันจะข้ามไม่ได้อีกต่อไปมันจะชะเง้อเป็นชะนีใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นมันถึงป้องกันไงแล้วคนที่จะข้ามไปเล่นการพนันกับมันเนี่ย เออ นะมันข้ามทางช่องทางธรรมชาติได้สบายอยู่แล้วถูกไหมล่ะไม่ต้องไปอะไรก็ข้ามไปเฉยๆแล้วก็เล่นเออเล่นกลับไม่ได้เงินไม่มีก็นอนนู่นเห็นไหม แต่ต่อไปนี้นะครับ มันข้ามไม่ได้แล้วพอข้ามไม่ได้คนไทยก็ไม่ได้ไปเล่นมันก็เจ๊ง เออ ถามหน่อยบอกให้มัน จัดการไอ้ล้างบางสแกมเมอร์มันทำไหมล่ะ แอดไม่เห็นมันจะ action ใดๆทั้งสิ้นเลยไม่เห็นมันทำอะไร มันจะทำอะไรก็ อ่าวุ้นเส้นเป็นหัวหน้านะ <laughs> เออวุ้นเส้นเป็นหัวหน้ามันจะไปทำอะไรอ่ะมันก็ไม่ทำเลยมันเส้นเลือดของมันนะ เออกะวิธีการหาเงินก็มีอยู่แค่นี้เลยมีการพนันมีสแกมเมอร์นะ เออแล้วก็แลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยของมันทั้งนั้นเลย เออ คือหลอกลวงเข้ามาได้มันก็ไปเปลี่ยนเป็นสกุลเงินอื่นซะ เป็นคริปตงคริปโตซะเห็นไหมเราก็ติดตามเส้นสายการเงินไม่ได้แล้วไปไม่เป็นแล้ว มันเปลี่ยนเป็นสกุลอื่นก็ไปไม่เป็นเลยเห็นไหม เออก็เอาคืนไม่ได้แล้วเสียหายไม่รู้กี่แสนล้านมาแล้ว เออ มันก็เอาเงินไปกิน อเมริกเอาเงินไปกินเห็นไหม แล้วถามว่าประชาชนมันนะ ประเทศของมันน่ะบอกตรงนะ เออถนนซูเปอร์ไฮเวย์มันยังเป็นโคลนอยู่เลยล่ะไม่ต้องไปคิดมากอ่ะ เออทันสมัยแค่ตัวเมืองของมันเท่านั้นเอง ใช่ไหมเรื่องงบซื้อโดรนใช่ไหม ก็ต้องทำทุกอย่างอ่ะตอนนี้ได้ข่าวว่ามีการอ่าซื้อไอ้ทำตัวยิงสัญญาณนะครับตัวทำลายสัญญาณของโดรนเนี่ยมาแล้วนะครับของคนไทยสร้างเองนี่แหละ เดี๋ยวเขาคงจะเข้าประประจำการแล้วล่ะนะครับคิดว่านะ เออถ้าทำได้เนี่ยเวลามันบินโดรนเข้ามาเนี่ย เราสามารถสอยให้ร่วงเลยนะครับ เออไปตัดสัญญาณมันก็ร่วงแล้วนะครับร่วงเลย คือมีเท่าไหร่ก็ร่วงทุกลำนะอันนั้นดีที่สุดแล้วนะจัดการเลยนะเออ ใช่ถูกต้องเลยเขาหน้าโครงการมีช้าใช่ไหม เรื่องแรกก็คือสร้างรั้วเลย อันนี้มันเป็นความจำเป็นที่สุดแล้วทำรั้วเลยเออสร้างไปเรื่อยๆเถอะ เออได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไปก่อนแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆ เออเป็นรัฐบาลไหนมาก็ต้องมาต่อเรื่องรั้วนี่แหละทำให้มันจบ เออไม่ต้องสนใจมันแล้วขโมงเขมรน่ะ เมื่อมันก็พยายามสร้างสถานการณ์ประท้วงอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไร